สวัสดีครับกลับมาพบกับเรารายการทำผิดอย่าเหวอ ขณะนี้เวลา 8:30 น.ณ โรงเรียนบางระจันวิทยา บริเวณโรงอาหารได้พบชายแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาภายในโรงเรียนดูท่าทางมีพิรุธ ทางทีมงานได้เข้าไปสำรวจสืบหาข้อมูลโดยไม่ให้รู้ตัว แต่ตอนนี้ชายแปลกหน้าคนนั้นเหมือนจะรู้ตัว จากการสืบประวัติแล้วได้ทราบประวัติมาว่าเมื่อปี 2546 ได้ทำภารกิจหนึ่งกิจกรรม และเขาได้ ยักยอกเงินจำนวนหนึ่ง ตอนนี้เขาอยู่กับเราแต่เขายังไม่รู้ ทางทีมงานได้เข้าไปสอบถามโดยที่ไม่ให้รู้ตัว พี่ครับ เมื่อปีที่แล้วโกงเงินจริงเหรอครับ
พูดหมาหมานี่น้อง
อ้าวพี่ ผมถามดีๆผมแบบจากใจเลยผมอยากรู้ว่าความรู้สึกของพี่เป็นยังไงครับ
เออไม่พูดไม่ออกว่ะ
หลังจากทีมงานได้สอบถามชายแปลกหน้าคนนี้ ได้รับคำตอบรับมาที่ยังไม่เหมาะสม เขาบอกว่าพูดหมาหมาตุ๊ดตุ๊ดเซนเซอร์ แต่ตอนนี้มาพูดกับ หญิงข้างเคียง ชายข้างเคียงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทกับชายแปลกหน้าคนนั้น ครับ พี่รู้จักกับพี่สมพลมานานยังครับ
ตอนแรกผมก็ไม่นึกนะเขาจะเป็นคนแบบนี้ เขาพูดกับผมเสมอว่าชัยพรไม่เคยจ่ายค่ารถเลย2 ปีที่ผ่านมา หลังจากความจริงเปิดเผย ผมเข้าใจว่า เขาก็เป็นคนที่นั่น กับคำชี้แจง
ครับ จากการสืบถามชายอีกคนหนึ่งที่สนิทกับนายสมพลสมดีเราได้ทราบข้อมูลที่อย่างแท้จริงออกมา ว่าเขาได้ยักยอกเงินจากเพื่อนอีกคนหนึ่งโดยใช้เพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นตัวแทนหลัก ช่วงนี้พักสักครู่ พบกับเราอีกครั้งทำผิดอย่าเหวอ สวัสดีครับ
ดูว่า
ร่มฉัตรเสียลำถ่ายภาพร่มฉัตรเสียลำรายงานจากทำผิดอย่าเหวอ
ประกาศจับนายสมพลสมดี หรือที่เรียกกันในนามเจ๊อ้วน คดียักยอกเงิน